สวัสดีแขกรับเชิญทุกท่านนะสวัสดีสื่มอมวลชนทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่งานของเราะครับทูทองสันตุวิโฟกิมซุยอนเอเชียทัวร์อินแบงคอกครับวันนี้สื่มอมวลชนมากันอย่างล้นหลามมากๆเลย <nu? S 1> ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาร่วมง,งานในครั้งนี้นะครับแล้วก็คุณสำหรับ เสียงปรบมือที่จะมีตลอดงานนะฮะวันนี้ขอเรื่องเดียวก็คืองดใช้แฟลชตอนสัมภาษณ์เท่านั้นเองนะครับเนื้อสิ่งอื่ใดกว่านั้นวันนี้ทุกคนที่มาที่นี่มาเจอใครฮะมาเจอรักแรกและที่ยังเป็นรักปัจจุบันของทุกคนใช่ไหมครับถูกต้องนะคะเพราะว่าเขาคือนักแสดงที่ฮอตที่สุดในเกาหลีและรับบทแบทยอนอูนะครับในซีรีส์เรื่อง queen of ทุกคนไม่มีใครพลาดตัวนี้พร้อมไหมฮะรถ้าพร้อมแล้วไม่รอช้าฮะทุกคนรคับขอเสิงปรบมือดังๆต้อนรับคุณคิมซูยอนอันดับแรกเดี๋ยวจะให้สื่อมวลชนได้ถ่ายภาพคุณคิมซูยอนก่อนนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับตอนนี้ใช้แฟลชได้ปกตินะครับและหลังจากนี้เนี่ยเราจะงดใช้แฟลชแล้วนะครับ

왼쪽입니다. 사이 다시 정면에 하트 보 고자이카. 고자이 살짝 오른쪽입니다. 사이나 เรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือสักครั้งครับทุกคนครับช่วงเราต่อจากนี้ไปห้ามใช้แฟชและงดการไลฟ์นะครับไม่มีการไลฟ์นะฮะคุณคิมชยอนครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันดับแรกเลยวันนี้บอกเลยว่าสื่อมวลชนมาทันเยอะมากและสื่อมวลชนไทยของเราน่ารักทุกคนให้คุณทักทายสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติก่อนเลยฮะสวัสดีครับคุณคิมชยอนครับ ขบีครับครับยินดี้ครับเย้ชนะเลยฮะดัับเดยคุณสุยอนับเป็นไงฮะสื่อมวลชนเราน่ารักไหมเสียงดีหมฮะดีเนอร์นเต้มากี้มากันเยอะมากเลยนะคะเยอะมากจริงๆแล้วไม่ใช่แค่กล้องที่มาเยอะเท่านันนะเสียงก็ดังมากๆด้วย 이번에 우리 김수현 아시아투 방콕 통해서 태국 팬분들 다시 만나 지금 기분이 어떠신지 너무 궁금해요. 아예 아무래도 그 지금 여기 계신 분들하고 그리고 또저 쪽에 계신 분들보다 제가 더 많이 기대하고 긴장하고 있는 것 같습니다. คือผมอยากจะบอกทุกๆคนเลยนะคะพี่วิสวลชนแล้วก็แฟนๆที่รอคอยผมอยู่หน้าหอนะคะว่าผมรอคอยวันนี้มากกว่าคนอื่นๆแล้วก็ตื่นเต้นมากกว่าใครอีกจริงๆเลยตื่นเต้นมากๆเลยวันนี้ก็เชื่อเหลือเกินว่าไม่ใช่แค่แฟนๆที่รอคอยสื่อมวลชนทุกคนก็รอคอยคนไทยทุกคนรอคอยคุณมากๆนะครับเตรียมความพิเศษอะไรมาฝากกับแฟนๆบ้างคะคุณสุยอนฮะวันนี้แฟนๆมีอะไกนตเยอะสุดเเตรียมควาเศษอรมานๆบณนัี้แฟนๆมางยนต์เะสุดเลยเตียมความพิเศษอะไรมาฝากกับแฟนๆ้ 어, 일단은, 그, 노래를 열심히 준비를 했는데, 제가 지금 조금 목이 조금 갈 정도로 방금 이제 리허설을 하고 왔는데, 아... คือจะบอกว่าในงานวันนี้นะคะมีหลายเพลงมากที่ผมเตรียมมาร้องสดๆให้ทุกคนฟังเลยเมื่อกี้ซ้อมมาแล้วนะครับแต่คือจะบอกว่าซ้อมจนตอนนี้จะไม่มีเสียงแล้วแต่ว่าในงานจริงผมก็จะเต็มที่เพื่อทุกคนที่มาในงานนะคะนี่ไงทุกคนอยู่ใช่ไหมฮะทุกคนอยู่อ้วยกันรังจร้นหามือสยองเลยนะทพกคนอู่้กนะ 근데 이 공항에 주팬분들그렇셨는 도착할 때부터 열기가 어마어마해서 네. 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 기분이 딱 좋았는데 <undrotson 귀> <Efendimiz> 또한 가지 놀랬던 게 되게 이 질서 정연하게 자리를 잡아서 잘 지켜져 있더라고. 그게 또 너무 예뻐 보였습니다. คือจะบอกว่าพอมาถึงปูวารู้สึกจุดเอนเนจีของแฟนๆชาวไทยก็คือทําให้ผมอ่ะรู้สึกอบอกุ่นมากๆแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะแล้วก็คืออยากจะชมแฟนๆชาวไทยทุกคนเลยว่าทุกคนรักษาระเบียบได้ดีมากๆทําให้ผม่าอยากจะชมุทุกคนเลยขอบคุณมากเลยนะคะนะครับเอาละฮะที่สําคัญกว่านั้นก็คืออะไรนะไมฮะมาถึงเมืองไทยแล้วอยากรู้ว่าถ้านึกถึงแฟน,แฟนๆชาวไทยคุณนึกถึงอะไรถ้ามันเท็กก์แฟนๆถ้ามันตั๊กเออนเอน์อ

รอยยิ้มมาให en, ้ผมอ่ะขอบคุณมากรอยยิ้มทุกคนสวยมากเลยแสดงว่ามาถึงเมืองไทยจริงๆคือยิ้ตั้งไทยกย้ถูกสักแค่เส้นมนาราดอร์เแด่เพรานคือแลนอมายนะฮะไทยก่เอาอย่างนี้แล้วกันนะนอกจากเมื่อวานนี้ได้เจอกับรอยยิ้มแฟนๆมาแล้ววันนี้ให้ดูรอยยิ้มจากสื่อมวลชนฮะตัวนี้อเโอีได้ยิ้โ่ี้ีได้ยิ้มโซกาีส ยืนยัทุกคนมีความสุขมากครับ너무행복하셔서나오는미소거든요ใบหน้าเปินี้เมื่อทุกคนเลย지금얼굴에서미สื่อบางสื่อเนี่ยใส่มสอยู่ยังถอดแมสก์อ้าคุณดูดิบางท่านบางคนใ่หนากากหน้ากากหน้น้ากากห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 ้าากน้ากากห้ากา้ากา้ากากหน้ากากหน้าน้ากากห้าากกากหน้านน้้ากากหน้าากหน้ากน้ากากหน้าากหน้ากากหน้ากากหน้ากหน้าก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 ากหนน้น้า 마침 맹타이못 태국 도착 하셨으니까 태국 음식에 대해서 또 여쭤 보고 싶은 게 도착하신 후에 태국 식당에 가서 태국 음식 드셨는지 예, 도착하자마자 바로 현지 식당으로 바로 직행해서 아, 예. 어제 먹은 그 망고밥이 그 진짜 제가 어제 정말 그 세계 최고의 망고밥을 먹었습니다. 그, 뭐 ก็คือไปที่ร้านอาหารไทยเลยโอ้โลเคชันแรกที่ไปก็คือร้านอาหารไทยไปทานอาหารไทยคือจะบอกว่าเมื่อวานได้ทานข้าวเหนียวมะม่วงนะคะคือจะบอกว่าเป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่อร่อยที่สุดในโลกที่ผมเคยกินมานี่ไงก็ต้องที่ไทยเขานันอทกก่าอร็นม่อาหลอาวมอาหารนมา่อาอาคะว่อารอไมอยว่าอาบีไทยกันกอาหอมคะอารินม 미아하 씨푸드 랍스터 그세 요리들 하고 마나 암도 마나 파우도. 네. 어 그다음에 이번에 먹은 그꼼장꿍이 꼼장은 굉장히 진한 맛이 있고 맛있고. 이도있아그 들어가 있는 달콤함과 가 คือมันแบบเปรี้ยวกำลังดีแบบหวานแบบหอมกำลังดีแบบทุกอย่างแบบเพอร์เฟคอะคือเป็นรสไทยแท้ๆเพราะฉะนั้นถ้าคิดถึงอาหารไทยให้บินมาเมืองไทยได้เลยเทยกยนกิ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 นรอนกชนกิ้กอนักินก่นกินกนินกินกินนกินินนนี่นิกนก 나나 매뉴얼 데, 아라디, 해군 김수연, 하. 그기 때, 터또 메뉴 추천을 또해드고싶으대 바라. Som 라 I would take a papaya salad. When you took a dog, but you honey took a cook i 에 the cook. She gave a cook. Time to talk to you. All right, h u 어 Tapu, t a 어 อันนี้คือเป็นเมนูที่คนต่างชาทานยากใช่ไหมคะเ็ดสีหน้าทุกคนจเขารู้ทันเขารู้ทันจริงๆชุกมันปอรเดยคือถ้าคนชอบจะชอบเลยแต่ถ้าไม่ชอบจะมีกรีดหนึ่ง 하다 보니까 좋아하시는 분들은 엄청 좋아하시고 안 좋아하시는 그러니까 분들은 안 좋아하시고 약간 하는데 따지자 약간 어떤 생선의 내장 요리 같은 그 가방 와เป็นแบบกลิ่นแบบไส้ปลาเียหรอคะเป็นา 이게 생선을 삭힌 거를 넣는 거예요. 오예. 네. 아, 와이ไหม, 와이ไหม ไหม 해볼 수 있을 것 같으세요? 그건 겁. 아우라, 마 레이, 안에 들 ที่คนรู้จักไม่ได้นะฮะนั่นคือเรื่อง Queen of Tears คุณฮะซีรีส์เรื่องนี้โอ้โหคนไทยชอบมากๆเลยทุกคนดูกันหมดแล้วใครดูแล้วซึ่งมันชมไหนดูแล้วยกมือขนยกมือขึ้นเออดูกันหมดแล้วฮารู้สึกไงบ้างที่แบบคนไทยชอบซีรีส์เรื่องนี้ฮะมยกลเมิสยังนอดีสรื่อนี้คิซอนอินกิลเมกเลอวามรู้สึกบ้างที่แบบคนไทยชอบซีรเรื่องนี้สยอนอินกิลเมกเกิ ก่อนอื่นนะคะผมอยากจะขอขอบคุณทุกคนที่รักซีรีส์เรื่องนี้นะคะตุ๊กคิมซูอนล่งนะทรกขอคุมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รักคิมซูยอนมาตลอดแลวก็ไม่ลืมผมนะครับอบคุณมากแล้วกอขนบณี่กคิยอาลดลกม่ลผมนะเะ็มที่เพื่อมากแล้กอบแทนความรักด้มยอมาตดีดแบะนี้นะคะว้าวสื่อมวลชนเขาบอกว่ารักมาตลอดและะรักตลอดไปนะคะ

เรื่องควีนออฟเ s อยู่แล้วก็เล่นเป็นแบล็กเทียนบลูอยู่รู้สึกว่าคือความซิงเปอร์เซนเทอยู่ที่ประมาณ93%้มเปอรซคิมซียอนกับแบล็กเทอยนบลนะคะแต่ตอนนี้เรื่องจบไปแล้วก็กลับมาเป็นคุณคิมซียอนแล้วก็มีความเหมือนประมาณเจ็ดอร์เนมันเหลือแค่7%แล้วที่เพรากว่กนน้ำเสิร์ฟหนูค่อยจุดนหน่งก้อนเขาบอกว่าเหมือนแค่ตาหูจมูกประมาณเนี้ยซึ่งเถียงไม่ได้เลยเออ แต่อนึงอย่างถ้าไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือความเขาเรียกว่าเคมีที่เข้ากันกับนางเอกนะคะคุณคิมจีวอนนะฮะที่แฟนๆชอบมากๆเลยใช่ไหมใช่ไหมฮะถ้าจะถามว่าถ้าให้เลือกฉากที่มีความสุขที่สุดกับฉากที่เจ็บปวดที่สุดอย่างละฉากนึกถึงฉากไหนฮะอ๋อเออคือด่าทรมาร์เรื่อ ทุกคนได้ดูซีรีส์แล้วใช่ไหมครดูแล้วอ๋ออ่าโมเดลโบดราม่าอันนี้นว่จับกันแล้วใช่ไหมครันดราม่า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 ดรา่าดทา้่ามดม่าด่ามนรม่าดร่รม่านามาดรา่าดร่ดดา่่่ามม่่มา่ดดานาาาาวา และก็ถ yeah, oh. oh, uh ้า huh. พูดถึงซีนที่แบบเศร้าที่สุดรู้สึกเจ็บใจเจ็บปวดที่สุดก็คือสติกเกอร์เลือกแสงจได้มับฮฮก็เป็นเหมือนเป็นห้องลูกเนาะห้องลูกแล้วก็มีจาได้ใชไม่าสนิ่ย่าี แสดงตัวหน่อยเป็นไงฉากนี้เป็นไงเขาบอกเศร้าที่สุดดูแล้วเป็นไงฮะสู่มวลชนร้องห่มร้องไห้ดูดูนะโอ้โหโเดลก็ชอบเต้ยจริงฮะร้องไห้สามวันสามคืนสามวันสามคืนร้องเต้ยน่าเศร้ามาฮะเชื่อไหมฮะแน่นอนแน่นอนเอางี้อยากรู้อยากถามเพราะในเรื่องแบ็กยอนอูเนี่ยค่อนข้างเจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างหนัก

พยายามทำตัวแบบมืนใส่ในปัญหาที่กำลังเจออยู่ใช่ไหมครัแต่ถ้าเป็นตัวผมจริงๆเนี่ยผมน่าจะเคลียร์คือคุยให้ทุกอย่างเคลียร์เลยเออถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่สื่อมวลชนประทับใจมากมเลยนเรื่องราวของ Queen of Tears นะฮะที่โด่งดังทุกบัานทุกเมืองในประเทศไทยของเรานะคะแฟนๆชอบมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าคุณซูยอนเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายมากๆเลยอยากรู้ว่านอกจากงานแสดงงานพิธีกรงานร้องเพลงแล้วมีงานไหนที่คุณอยากจะทำอีกไหมฮะในวงการเสียดนี้ก็ตัวนึงก็แบบว่าความก้าวหน้าถ้างบ่วาาวา คือผมความคิดของผมนะครับผมว่าผมมีความตั้งใจที่คือแบบไม่ได้พยายามจะเลือกถ้าเห็นว่างานไหนน่าสนใจแล้วงานไหนดูมีเสน่ห์ผมว่าผมเลือกได้เลยะครับเปิดทุกโอกาสเนี่ยคือแบบบบยองคีดึอะเป็นการแสดงปอร์ตหรือว่าด้านแบบกีฬาก็ได้ทั้งหมดเลยเออซึ่งเขาทำอะไรก็ได้เพราะเขาทำอะไรก็มีเสน่ห์ไปหมด ใช่ไหมล่ะเอาใช่ไหมล่ะใช่เอาปมือสิให้อย่างนี้อย่างนี้เขาทำอะไรนี่สนิทไปหมดเพราะไม่ว่าจะอยู่งานไหนวงการไหนอะไรก็ตามเชื่อว่าจะต้ก็ออกมาดีแน่ๆเพราะเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานเอาละอยากรู้ว่าถ้ามีวันว่างสักหนึ่งวันคุณสุยอนทำอะไรบ้างฮะ 그 그럼 하루를 어떻게 보내는 편이신지 하루를 만약에 쉬신다면? 뭐 요즘에는 이제 뭐 골프를 치거나 뭐, 자전거를 타거나 등산을 하거나 뭐 이런 것들을 좋아하는 편이고요 그리고 최근에는 이제 노래 연습을 열심히 했는데 아 그게 아까 리허설 할때좀 불안해가지고 지금 예아막 손이 떨리고 좀 그런 상태인 것 같아요. คือช่วงนี้นะครับก็คือมีถ้ามีวันว่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือไปตีกอล์ฟบ้างขี่จักรยานบ้างเดินเล่นบ้างอะไรนะครับแล้วก็ช่วงนี้ขยันซ้อมร้องเพลงมากๆเลยแต่เมื่อกี้ครับแบบที่บอกตอนซ้อมอะครับก็คือตั้งใจแล้วนะแต่คือตอนนี้ผมเริ่มกังวลแล้วตอนนี้คือมือสั่นไปหมดแล้วอ่ะหรอไม่ต้องกังวลฮะกำลังใจเยอะมากเลยไม่ควรจะมีนะคูณเสียงรบมือกับสื่ออะก็ระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเสียงเกิเนียโอ้ แล้วไม่ใช่เฉพาะนักขาวข้างหน้าเลยไมอาพนั่่ที่น่ังหข้างหลังเสียงดีมากรีเอาละอยากรู้ว่าแพนที่เหลือในช่วง6เดือนที่เหลือนี้ของ2024นี้คุณซูยอนวางแพนอะไรไว้บ้างฮะ อ๋อ우선ฮาร์บักกี้วัตถุประสงค์คือไม่ได้ถ่ริ่มผลงานใหม่นะครับน่าจะเริ่มถ่ายทําผลงานใหม่อะครัที่ตอนนี้เตรียมอยู่ดังคำก็เดี๋ยวให้สื่ป์บลชนแล้วก็แฟนรอคอยแต่เชื่อว่าทุกๆผลงานพร้อมพร้อมดูพร้อมซัพพอร์ตจากสื่ปมวลชนอยู่แล้ว นะครับเอาล่ะวันนี้ได้คุยกันพอหอมปากหอมคอสุดท้ายนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนี้ก็คือเอเชียทัวร์และเขาเลือกประเทศไทยเป็นประเทศแรกด้วยนี่นี่นี่ปากปากอะไรกับแฟนๆหน่อยฮะเดี๋ยวกคนี่ต่องื่กันทุกคนคะบอกว่าทุกคนมาเจอในงานด้วยนะคะเจอกันในงานนะคะ 예, 또 태국에서부터 태국을 시작으로, 예, 좋은 기운 받아서, 예, 무사히 투어 마칠 수 있도록 하겠습니다. แฟนมิทติ้งทัวร์ครั้งนี้นะคะผมตัดสินใจที่จะเริ่มในประเทศไทยใช่ไหมครับก็หวังว่าผมจะได้รับ energy ดีๆจากทุกคนไปแล้วก็เริ่มทัวร์แฟนมิทติ้งของผมได้ดีในทุกๆประเทศต่อๆไปด้วยนะคะนะครับนอกจากวันนี้แฟนๆที่มากันเยอะมากๆเพราะบัตรเราโซเอาแล้วนะคะก็ยังมีสื่อมวลชนที่วันนี้จะอยู่เป็นครบเป็นกำลังใจให้คุณคิมซุยอนแน่นอนและวันนี้เชื่อว่าจะต้องสนุกสนานอย่างแน่นอนฮะทุกคนนะขอเสปรบมือให้กับคุณคิมซูยอน